สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ Spaghetti Spicy Prawn ตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นกระเทียมให้เป็นแผ่นๆ แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองกรอบ แล้วก็เอามาพักเอาไว้นะคะ แล้วก็เราก็ต้องเก็บน้ำมันเอาไว้ด้วย ต่อไปก็จะเอาเบคอนมาทอดให้เหลืองกรอบเช่นกันนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็เอามาพักไว้เช่นกัน เก็บน้ำมันไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปในกระทะ เราก็เอาหอมใหญ่ลงมาผัด แล้วก็เติมน้ำมันกระเทียมเจียวกับน้ำมันเบคอนลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอม ระหว่างนั้นเราก็ต้มเส้น Spaghetti ไปพร้อมกันเลยนะคะ พอหอมใหญ่เริ่มใส เราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดจนให้กุ้งสุกได้ที่ พอกุ้งสุกนะคะ เราก็จะเติมเส้น Spaghetti ที่สุกแล้วลงไปนะคะ เราก็เติมน้ำ Spaghetti ลงไปด้วยนิดๆนะคะ เพื่อให้มันได้มีน้ำคลุกคลิกพอใส่เส้นแล้วเราก็ต้องหรี่ไฟให้เป็นไฟต่ำๆนะคะ เพื่อที่แบบเส้นมันจะได้ไม่คลุกไปกว่านี้ แล้วก็เติมครีมลงไปพอประมาณนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยตามชอบนะคะ ชอบเค็มมากก็ใส่เกลือเยอะหน่อยในส่วนของพริกป่นนั้นก็ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่เต็มที่ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเติม พาร์เมซานชีส ถ้าชอบแบบครีมมี่มากๆก็ใส่เยอะๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากใครชอบแบบ ที่ไม่ข้นไม่ครีมมี่มากก็ใส่น้อยลงหน่อยนะคะ ของเราชอบแบบครีมมี่ ข้นๆ เสร็จแล้วก็ใส่เบคอนลงไป คลุกเคล้าด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้โรยหน้าตอนจบนะคะ แล้วก็เพิ่มมิติรสชาติอีกรสชาติหนึ่งด้วยซอสศรีราชามาโยนะคะ อันนี้ก็คือตอนแรกก็ เอามาลองใส่เฉยๆ ไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง แต่ พอชิมแล้วมันอร่อยมาก พอคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาชิมรสชาติดูว่าขาดอะไรบ้างนะคะ ถ้าขาดเค็มก็เติมเกลือลงไป หรือถ้าอยากได้รสมาโยเพิ่ม ก็เติมศรีราชามาโย หรือเผ็ดก็เติมพริก แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้เพราะว่าเวลาเชอรี่ทำอาหาร เชอรี่ก็ไม่เคยตวงอะนะคะ ใช้ใช้การชิม แล้วก็ใช้ประสบการณ์ว่า เอ้ย ทุกทีเราใส่ปริมาณเท่าไหน ตอนจบนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดครึ่งหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งไว้โรยหน้าเช่นกันนะคะ ถ้ายังเผ็ดไม่พอเราก็เติมพริกป่นลงไปอีกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราได้แรงบันดาลใจมาจาก Spaghetti Spicy Prawn ที่ Cash Beach Club คือถ้าใครเคยไปภูเก็ตเนี่ยก็จะรู้จัก Cash Beach Club นะคะ เป็น Beach Club ที่ดังอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ พอเราไปกินแล้วเราแบบ ว้าว ชอบมากจานนี้แฟนก็ชอบ แต่ว่าพยายามไปหาสูตรมาทำเปิด YouTube ก็แล้วมันมันไม่มีอะค่ะสูตร Spaghetti Spicy Prawn อันนี้ เราก็เลยเอามาลองดัดแปลงทำดู คือก็ไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำมายังไง เขาใส่อะไรบ้างนะคะ แต่ว่า คร่าวๆพอเรามาทำอันนี้เองแล้วเนี่ย อร่อยแบบ สิบเต็มสิบ พอแฟนได้กินแฟนก็ถึงกับร้องว้าวนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ไปลองทำทานกันนะคะ คือบอกแบบละเอียดมาก ยังไงลองทำทานกันว่าอร่อยไม่อร่อยยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีสูตรอาหารใหม่ๆก็จะเอามาแชร์อีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ